สิบห้าไอ้สองสาม
ไปครับ อาวุโส โอเค
เฮ้ยเจ๊อย่าวิ่งเยอะอย่าเขาหาว่าโกง
พูดเยอะไปเหี้ยเดี๋ยวผ่านเวลาแล้วเป็นเป็นเราอีก
เจ๊อย่าวิ่งเยอะนะเดี๋ยวเขาบอกโกง
เอาเหลือแปดนาทีครับ
เฮ้ย
พี่เก้สวยพี่พี่เก้ดี
ลูกรอไปเลย
เนี่ยพี่เขาอยู่นี่ พี่เขาเล่น ใช่ครับคอยเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเล่นปกติครับ
ต่อต่อต่อ
เล่นเล่นตอนเย็นปกติครับ เล่นได้พี่เล่นกันได้หมด
เออ
โคตรแบกอ่ะ
ไอ้ฟุกไง ฟุกเท่าไหร่นะฟุก สี่สอง
เฮ้ยสุดยอดครับ
ว้าย เออ พี่เล็กอย่าเพิ่งแผ่วพี่เล็ก อย่าเพิ่งแผ่วเพิ่งแผ่ว เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเจ็บเจ็บไม่เป็นไร
เนี่ยจังหวะนี้ฮะขอดมรอออนหน่อย
ไอ้นี่ไอ้เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงดีแต่ว่าแต้ม
โอ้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  แชตติ้งฟาวนะ โอเค
เยอะมาก
จริงๆนำได้นะ
โอ้ยท็อปมาก่อนเลยคนนี้
ฟุกเท่าไหร่ฟุก มาจากพี่เก้คนเดียวครับผมตอนนี้
เกคนเดียวหกแต้ม
ผมไปฟังไอ้นี่มาแม่งก็เรื่องจริงนะไอ้ที่อะไรวะที่มัน ไอ้ไทยที่อยู่อเมริกาที่กลับมา
ไปแล้ว
พี่เก้ ตัดเล็กกูไม่ถึงอีก
เซฟมันอยู่
อย่าหอบอย่าหอบ
อย่าอย่าหอบอย่าหอบ
ลงไปแล้วอย่าหอบ ไปหายใจบ้างพี่
เฮ้ยกระโดดเป็นด้วยนะ
อ๋อ ซี เค ทุกอย่าง มันเป็นคนที่แบบทำ
ฟัดเวิร์กเหรอฟัดเวิร์กฟัดเวิร์ก
ไม่มันทำมันพูดเรื่องไอ้นี่แต่งงาน แต่งงานเพื่ออะไร
โอ้โห
หรือเขาแม่ ญาติพ่อแม่เต็ม มันเป็นหัวทุกแท้ นะ ไม่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่มันไม่สนใจสิ่งนั้น มันจะเป็นพวกคนหัวโบราณอะ เยอะเยอะ คนหัวโบราณนะแต่พวกเด็กอะชอบพวกเด็กวัยรุ่น
ยืนคิดคนมาอยู่
แล้วแบบเด็กวัยรุ่นมันชอบแบบแต่งงานแบบว่าง่ายๆ
คนเดียวหกแต้มแล้วมีแปดแต้ม
เบอร์ยี่สิบสี่เดินแล้ว เลี้ยงง่ายๆอะไรหมูกระทะอะไรพูดคิดเลยเออกินกันเองอ่ะ เออ
แหวกหรือยังเส้นเอ็นนะแหวกหรือยัง
ก่อน
อย่าเพิ่งแบกคอนเนคชั่นพี่
งานแต่งที่เขาจัดอะเขาวางไปแล้ววางไปแล้ว ร้านหมูกระทะ เนาะ เขาเรียกว่าอะไรจ้างร้านหมูกระทะมา
เอาอีกเอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้ ควักใหม่
ถึงจัด แต่แกหุ่นดีไงก็กวางก็หุ่นดี ไม่ใช่แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวตัวเองถ้า นักเรียนจบครูก็ไม่ได้ แล้วเราต้องทำไง ก็ต้องมีความรู้เฉยๆใช่ปะ แต่ถ้าเขา
หกแต้มไปพี่แก โกรธอะไรพี่กูวะ
เออ ถ้ามันพูดแล้วเออถ้าพูดอะไร
ลงที่พี่กู
เป็นพี่เขาก็เหนื่อยหน่อย เออจังหวะนี้อันตราย สวยพี่วุฒิ
ไม่ได้ทำ
แบก
เออสวย
ชิวๆ ขาตรง
เบี้ยวแต่บอลออกเลย
ไม่ลดเวลาเหรอวะ อะไรนะสองนาทีสี่สิบห้า
สามนาทีสี่ห้า
หนึ่งนาทีสี่ห้าใช่ป่ะฟุก
แต้มด้วยบุ๊กแต้มด้วย
มึงนี่มันซื่อตรงจริงๆเลย
เท่าไหร่นะบุ๊ก สิบหกต่อสิบกระทุ่มแบนนำ
ตรงนี้น่าจะให้เล่นสิบห้าแต้มอยู่
เกม
สิบแปดต่อสิบ
อะไรพี่ออยใส่ชุดทำไมนั่งดูเฉยๆแล้วกลับบ้านแล้ว จริงเหรอ พอวันนี้ผมซ้อมเหนื่อยแล้ว เชื่อป่ะ ไปถึงแม่งให้วิ่งรอบโรงเรียนก่อนเลย
อันนี้เปล่าลอกลอกไอ้นั่นน่ะทำทำทำไอ้นั่นน่ะ
ป้าวิ่งไม่ถึง เชื่อป้าวิ่งสองรอบได้ขึ้นเลยสัส
เออ ฮะเอาเอาบางคนมันก็ต้องทำสองเท่าอ่ะเออบางคนมันให้เท่ากัน น่าจะทำเกี่ยวกับตาลอกตาหรือเปล่า จำได้แบบเต้ที่มาเล่นโรงเรียนประมาณกี่โมง ยศยศอะไร
เฮ้ยเมนูไก่สุดฮิต
ห้าห้าหมื่น ไม่รวมมาเงินเดือนเปล่าห้าหมื่น
ไม่รวมเบี้ยบ้ายรายทาง
ก็ได้เกือบแสนนะตีไป
โอ้ยเยอะเกิน ไอ้เหี้ยเบี้ยบ้ายรายทางเยอะกว่า เวลา
พี่แชมป์กล้องบันทึกอยู่นะ
สวยเจฟสวย
ยี่สิบสิบสองนะครับผมยี่สิบสิบสองมีใครมากกว่านี้ไหม
ใส่แล้ว ไม่ต้องหมื่น ถ้าไม่รวมแบบโอ้โห รวยเลย
เชิดเชิด ไม่มี พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้พี่อยู่ร้านนวด <laughs> เฮียกลมไม่ได้ไม่ได้ สิบสี่ยี่สิบเวลาเหลือเท่าไหร่ หนึ่งนาทีครึ่ง น่าซื้อจริงๆโทรโข่งเนี่ยพี่
ฟ้ามันนี่เหยียบแซ่เกิน
เดี๋ยวก็เปิด
แมนด้วย
อย่าลืมไปแลกเสื้อเขานะ เชียร์ขนาดเนี้ย
มีบ๊อบอยู่ในรถนี่หว่า บ๊อบต้า
แต่มันไม่ได้แกะผงเลย
เออ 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 ยังไง เออ ขึ้นมาแล้ว พี่แก้ผมถ่ายไว้อยู่
ว่ายายกีฬาไปเล่นบาสกันหน่อย ดูแบบ ก่อน เฮ้ยถามวันเวลาอะไร
เอาไปได้ยังนู่นเลย
แชมป์ยังไงนะจ๊ะ เออ โอ้ย
มีแต่คนรักจริงๆเลยคนนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใจเย็นแป๊บนึงโอ้ ลืมลืมลืม ไม่เอาเลย
จบที่อะไรฟุก ฟุก ยี่ห้าต่อสิบสี่อาวุโสขึ้นแบนนะครับ